โอ้ยหิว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 กินอะไรดีเนี่ยหิว สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะไปหาของกินกันในสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้เราต้องขับรถไปเรื่อยๆเพื่อดูว่าจะมีอะไรให้เรากินบ้าง ขับไปเจอร้านปุ๊บร้านไหนเปิดร้านแรกกินร้านนั้นเลยโอเค ลุย นี่เป็นร้านที่เปิดที่ใกล้บ้านเรามากที่สุด วันนี้เราจะไปกินเป็ดย่างรสเด็ดห้าดาวกัน นี่คืออะไรนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอดครับเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดที่หนึ่งเอานี่ด้วย โอเค ข้าวหน้าเป็ด อันดับแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คงจะต้องเป็น วิต้องปิดนะยี่ห้อเนี่ยปิดยี่ห้อก่อนปิดยี่ห้อโอ้มีควันด้วย คลุกเข้าไปก่อนนะ ข้าวหน้าเป็ดช่องเก้ารสเด็ดอันนี้คืออยู่แถวบ้านเลยเปิดมานานมากอร่อยลูกค้าเต็มร้านตลอดนี่ อื้อหือ อร่อยตัดเลี่ยนตัดเลี่ยนหน่อยตัดเลี่ยนขิง อันนี้เปิดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอืมคำหนึ่งต้องซดน้ำตาม แกงจืดร้อนๆต้มมะระกระดูกหมูอ่อนโอ้โห สุดอะครับ ต้องร้อนๆนะอย่างเงี้ย เอาไม่ร้อนไม่อร่อยวันนี้เขาบอกว่า สามทุ่มห้ามออกจากบ้านในสถานการณ์แบบนี้ แบบวันนี้เขาปิดโทเวด้วยได้ยินมาได้ยินมาจากร้านข้าวหน้าเป็ดที่กินอยู่นี่แหละ แม่กินไหมเอาไปซื้อมาให้ เอ๊ยยังไงเนี่ยยังไงกันแน่เนี่ยฮะยังไงเนี่ยฮะหนังอร่อยนะหนังอร่อยมาก อือหือ เหมือนว่ามันจะต้องกินตัดเลี่ยนไปด้วยนะถึงจะถูกต้องในการกิน ข้าวหน้าเป็ดช่องเก้า อืม มะระหน่อยมะระมะระขมหวานเป็นลมขมเป็นยา อืมขมจริง อืมเอาตายแล้วแม่ใส่ซีอิ๊วเข้าไปใส่ซีอิ๊วเข้าไปหมดเลยผสมกันหมดเลยคราวนี้ อืมอืมอร่อย อืม อร่อยมากคือผมมาเป็นคนที่กินบ่อยแต่กินนิดเดียวอิ่มแค่นี้ก็อิ่มแล้วเนี่ยไปหิวบ่อยแป๊บๆหิวแป๊บๆหิวนะต้องรีบกินก่อนเดี๋ยวสามทุ่มเราไม่ได้กินจบเลยกินอะไรไม่ได้ละอืมกระดูกหมูอืม หัวก็อ่อนกรึบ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  ถ่ายเองตัดเอง ป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบอืมมีความหนืดอิ่มแล้วเนี่ย อือหืออือหือเออจะอิ่มแล้วจะไม่ไหวแล้วเนี่ยครับอิ่มแล้วจะไม่ไหวแล้ว หมดแล้วทำอะไรกันเฮ้ยขึ้นมาทำไมกันเนี่ยดูสองตัวนี้ไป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  อิ่มจังเลยทุกคนเอาเราฝากด้วยนะครับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะจะได้ทำต่อไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้ด้วยครับไปก่อนแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกัน